อาจารย์เอาปัญญามาสอนที่อาจารย์เรียบเรียงสิ่งเหล่านี้เห็นแจ้งในมัน ว่าตัวนี้แม่งบังเหียน แล้วคนไม่รู้จักตัวนี้สอนคนไม่ได้ นะฮะ จริงๆมันถอยไม่ถึง ช่วยคนไม่ถึงที่สุด ก็ไปคากันอยู่ตัวนี้กันหมดเลย นะ ถ้าไม่รู้ว่ามึงจะทำอะไรมึงจะไม่มีวิธีปฏิบัติมึงกิเลสมึงอยู่ไอ้ตัวนี้มันเป็นกิเลสอยู่อะ มึงที่มึงไปสอนคนมึงเอาตัวเนี้ยแต่มึงไม่ได้อยู่เหนือมันนะ อาศัยตัวเนี้ย แต่ไม่ใช่มี ไม่ได้หลงมันแล้วไงมันไม่มีฤทธิ์แล้วไง นึกออกไหมฮะมันเป็นความจำความคิดเฉยๆเอาขึ้นมาสอนคนแต่ตัวปัญญามันสูงสุดเราเห็นว่าเพื่อจะทำลายตัวเนี้ย นึกออกไหมเอาสัญญาขันธ์น่ะที่เราเรียนรู้มาแต่ไม่มีตัวนี้แล้วไงแต่สัญญาขันธ์มันยังอยู่ภาษาสมมุติอะไรที่เราเรียนรู้มาหมดมันยังอยู่ให้เราดำเนินชีวิตไงตัวเนี้ยแต่ไอตัวมโนอ่ะมันไม่มีตัวมโนกรรมเนี่ย มันไม่มีแล้วแค่นั้นเลย แค่นั้นแหละ สอนคำสอนทั้งหมดเพื่อจะชี้เห็นว่ามึงหลงตัวนี้ทั้งหมดอะ ปฏิบัติธรรมหรือทำหาอะไรก็ตามตัวนี้ตัวเดียวมันไปทำหมดเลย แล้วมันไม่เคยตาย มันก็อาศัยขันธ์ห้าเนี่ย มันเอาขันธ์ห้าไปทำตัวนี้ดับมันไปต่อ นะ เพราะฉะนั้นน่ะ เอามาจากไหนปัญญาก็มาจากขันธ์ห้า นะ ที่พระเจ้าบอกว่ามนุษย์มันมีสติสมาธิอยู่แล้วเอามาจากตัวเนี้ย เพื่อจะมาทำลายตัวเนี้ยเห็นไหมอาศัยขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นใช่ไหม แล้วต้องสมบูรณ์ด้วย มีตามีหูมีจมูกมีปาก ถูกไหมฮะ นั่นแหละอาศัยขันธ์ห้าเพื่อมาจะกำจัดตัวมโน เอาที่อื่นไม่ได้ แล้วผู้สอนเขาก็จะสอนให้เราเอามาจากขันธ์ห้าของเรานั่นแหละ ก็อะไรสติเราก็มีอยู่แล้วนี่ ถูกไหมล่ะ เนี่ยคือสติง่ายๆรู้จักไหมเนี่ยสติปัญญา นี่หยาบ ตัวนี้ละเอียด ตอนนี้เธอคิดอะไร เห็นไหมเห็นว่าคิดอะไรไหม แล้วเห็นตัวพูดไหม นั่นแหละ ตัวนี้ละเอียด เห็นอาการเมื่อเราเห็นอาการมันเห็นตัวละเอียด เห็นความรู้สึก นึกคิดอารมณ์มันไม่เที่ยง ตัวนี้มันเป็นฝ่ายสมมุตินะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในขณะที่มันเกิด มันมีขึ้นมานะ มันดับไปความไม่คิดก็กลับมา ความไม่ปรุงไม่แต่งอ่ะ ก็ปรากฏอยู่พุทธะพุทธะ เขาเรียกว่าญาณ เดี๋ยว มโน มันก็เกิดขึ้นมาให้เราเห็นอ๋อ มโนวิญญาณ มันเกิดขึ้นมาแต่มันไม่มีกำลังพอเรามีญาณมันกลายเป็นมโนลอยขึ้นมาสอน มันไม่มีฤทธิ์ มันจะไม่ค่อยมีฤทธิ์มันจะช้ามันจะทำให้เราเห็นเพราะมันปรุงแต่งขึ้นมา เราจะไม่เคยเห็นมันถ้าเราไม่มีญาณของมัน นะฮะพอเรามีญาณอยู่เราจะเห็นความคิดของเราผุดขึ้นมานะฮะ แล้วเวลาเราพูดกับตัวเองอะ เราจะทันตัวญาณตัวเนี้ย แต่ถ้าตัวในมันออกมาวับแล้วเราไปหลงตัวนั้นน่ะเสร็จ ตัวปัญญามันถึงสูงสุด นะฮะ เห็นไหมว่าตัวเองจะพูดอะไร
เห็นนะคะ
นั่นแหละ มันแวบออกมาเลยใช่ไหมนั่นแหละ เห็นแบบนั้นบ่อยๆถ้าเข้าใจแล้วมันไม่หลงแล้วมันก็ ไม่ต้องไป
ค่ะ
อะไรกับมันมันก็เป็นตามธรรมชาติมันรู้แล้วดิถ้ามันรู้จักแล้วอ่ะมันไม่มีกิเลสในส่วนนั้นแล้ว มันก็เห็นก็รู้แล้วเนี่ยเห็นตัวเองปรุงแต่งขึ้นมาด้วย ไม่หลงแล้วแค่นั้นเอง ไม่หลงตัวปรุงอ่ะ ก็คือ ตัวที่มันผุดขึ้นมาตัวสัญญาเนี่ยถ้ามันไม่มีมโนมโนจะดับในส่วนนั้นไป นะฮะแต่มันเป็นปัญญาแล้วมันก็เห็น สัญญาทำงานเนี่ยมันเห็นอย่างเงี้ย <coughs> เนี่ยเห็นสัญญาทำงานไม่ได้เข้าไปคิดนึกปรุงแต่ง ไม่ได้เข้าไปในเนี้ยเห็นรับขึ้นมาเนี่ย ก็ดับที่ตาเนี่ยมันไม่เข้าข้างในนะ เนี่ยสัญญานอกเนี่ย มันไม่เข้าไปข้างในเวลาเราจะพูดเราก็จะพูดออกมาข้างนอก มันจะรู้ตัวพูดมันจะไม่เข้าข้างใน ฮะตัวเนี้ย ทันผมไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ตามทันหรือไม่ห้ามคิดตามนะ คิดตามใช่ไหม คิดตามใช่ไหม งงสิ อย่าไปคิดตามมันจะไม่งง ถ้าเราไม่คิดตามเนี่ยเราจะฟังรู้เรื่องหมดเลย
อาจารย์
ครับ
เวลาเห็นมันข้างในไม่ได้บอกว่าอะไร อาจารย์อธิบายให้ฟังอีกทีนึง
เอาไม่ปรุงอ่ะ
อ๋อ
ก็จับที่ตาไหมล่ะ
ตามันเห็นเฉยๆแต่ข้างในไม่ได้บอกอะไร
เอ
มันก็เห็นเฉย
อ ก็สักแต่ว่าไง
คือมันไม่ได้ปรุงสักแต่ว่าใช่ไหม
แล้วถ้ามันปรุงอ่ะรู้ไหมล่ะ
รู้ค่ะ
ก็คือเราให้ค่าไง
เราให้ค่าเนาะ
เราก็เห็นตัวให้ค่าไง ไอ้ตัวให้ค่านั่นแหละคือตัวที่มันเก็บข้อมูล
อืม
มันจะใช้ไง ถ้ามันไม่ใช้มันก็ไม่ปรุง มันก็มองไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันอย่างเงี้ยเนี่ยมันปรุงแล้วใช่ไหม มันรู้เลยใช่ไหม
รู้เลย
แล้วก็ดับไปไหม
ค่ะ แต่บางทีเรามองไปเราไม่ได้ให้ค่ามันมันก็ไม่ได้บอกอะไร
เราไม่ได้สนใจไง
มันก็เกิดขึ้น
เราไม่ได้สนใจไงถ้าเราให้ค่าเราจะรู้หรอกว่าเรากำลัง
อืม
อยู่กับเรื่องนั้นเราสูงสุดเราเห็นอยู่เราเห็นกิริยาของเราทั้งหมดอ่ะ
ค่ะ
มันเห็นหมดแหละเห็นความคิดของตัวเองเห็นตัวเองกำลังเห็นความนึกคิดของตัวเองอ่ะนี่สวยนะนี่ขี้เหร่นะไอ้นี่มันเป็นพอมันไม่ชอบมันก็เห็นอาการของตัวเองมันเห็นแบบเนี้ย พอเราเห็นแบบนี้บ่อยๆมันก็เหมือน อาการพวกนี้มันจะหายไป อาการในจิตอ่ะ มันจะต้องเห็นมันจะเป็นอาการขันธ์อย่างเดียว คือถ้ามันเห็นน่ะมันเห็นอย่างนี้แล้วถ้ามันยังไม่หมดนะมันยังมีความรู้สึกที่เป็นเราอยู่นะ มีเราอยู่ <coughs> มันจะไม่เป็นอาการข้างนอกอ่ะ มันยังมีตัวข้างในอยู่ แต่ถ้าพอมันถอนตัวข้างในหมดเนี่ยมันมีแต่อาการข้างนอก ข้างในมันอิสระ โกรธก็โกรธแบบอิสระ แต่มันมีอาการปรากฏนะ อาการทางจิตอะปรากฏขึ้นมา เวทนานะ มันไม่เหมือนเวทนากายเวทนากายมันไม่ใช่เวทนาจิตถ้าเวทนาทางจิตปรากฏขึ้นมาเนี่ย จิตก็คืออะไรล่ะ <coughs> พูดง่ายๆ ผมจะอุปมาแบบนี้ คือจิตมันเป็นภวังค์อยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีมโนเนี่ยนึกออกไหมฮะ จิตมันก็ไม่มีอิทธิพลอีกแล้ว จิตก็อุปมาง่ายๆก็คือ เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ สี่ตัวเขาเรียกว่าจิตแต่ถ้าไม่มีมโนวิญญาณเนี่ย ไอ้กรอบคุ้มกันของจิตเนี่ยไอ้ที่แรงดึงดูดของจิตเนี่ยที่เป็นภพอยู่เนี่ย พอมีมันทำลายหมดเลย <coughs> เขาเรียกว่าเหลือแต่ ผมจะบอกว่าอะไรอะ ตัวละเอียดมันไม่มีอะไอ้ตัวที่มันครอบอยู่อะมันไม่มี ตัวที่จะมัดรวมอะเพราะไอ้ตัวที่มัดรวมคือมโนหมดเลยนะ มันมัดไว้อะ และอีกแรงดึงดูดตรงนั้นน่ะก็เหมือนแรงดึงดูดโลกถ้าแรงดึงดูดโลกหายไปแล้วก็กระเด็นออกนอกโลกหมดเลยนะ เหมือนกัน นั่นแหละ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย มันจะเป็นก้อนอยู่ <laughs> แต่ถ้าเราวางมันจะแบ แต่เวลาเราวางเฉยเราไม่ได้คิดอะไรมันจะแบอยู่ แต่คนส่วนใหญ่มันแป๊บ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 ตลอดใช่ไหมมันจะหลงก็อยู่กับความคิดตลอดมันเลยมันแบไม่ทันมันจะกับ ปุ๊บแล้วก็จบไปแล้วก็ตุ๊บตัวใหม่ปุ๊บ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  ดวงจิตเกิดอยู่ตลอด เกิดแล้วฮุบ มัน <coughs> ไม่มีอะไรให้คิด แล้วยังไงต่อมีอะไรต่อ ใครมีอะไรถามเดี๋ยวจะได้ครบ ปลดล็อก
อาจารย์ครับ อันตอนที่ว่าเขามีฐานเนาะฐานสติมันแบบนี้มัน ถ้าเป็นกับว่าเวลาใกล้จะตายมัน <laughs> มันจะแบบแพ้เวทนาอ่ะ มันจะต้านเวทนาเนี่ยมันสู้เวทนาไปได้เนี่ย
ยังไง
มันจะคิดมากเนี่ยเวลา ถ้าฐานมันบดี
อืม
ฐานสติบดี
อืม
มันจะกลัวความตายความแก่ความเจ็บอย่างนี้ค่ะเวลาใกล้จะตายมาโดยเฉพาะคนแก่เนี่ยมันสติมันจ้าเนาะมันบัตันเนาะ
อืม อืม
มันจะ มันบัสู้
จะให้ผมอธิบาย
ให้อาจารย์อธิบาย
ถูกต้องเขาพูดถูกแล้ว มันเป็นอย่างนั้นแหละ ถึงมีสติ ก็กลัว ถ้าไม่มีฐานของกายอ่ะพอฐานของกายแตกดับปั๊บฐานของเวทนาฐานของจิต สติก็ไม่อยู่ ต่อให้มีสติมีกำลัง ก็เอาไม่อยู่เพราะอะไรมันมีมโนอยู่นี่ ไอ้ที่มันกลัวนี่คือมโนมันกลัว
ครับมโนมันกลัวนี่แหละ
มันกลัว
เวลา
มันกลัวตายมันกลัวจะหมดอายุกลัวว่ามันจะใช้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้อีก
มัน
มันเป็นธรรมชาติของมันแต่
เนี่ย
มันก็จะพอ มันกลัวแล้วมันก็จะวิ่ง วิ่งไปวิ่งมาเพราะสัญญาเดี๋ยวภาพนู้นภาพนี้ใช่ไหมทั้งดีทั้งไม่ดีปรากฏขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแล้วมันจะเร็ว พอธาตุไฟแตกนะ มันจะเหลือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ ทีเนี้ย จิตเนี่ยมันจะวิ่งอยู่สี่ขันธ์เนี่ยไอ้ตัวมโนเนี่ยไอ้พวกนี้ก็เกิดดับเร็วพอไม่มีฐานของกายแล้วเนี่ยนามธรรมตัวนี้มันเกิดดับเร็ว ในขณะนั้นอ่ะเกิดดับเร็วจนกว่าว่ามันจะค่อยๆเวทนาดับไปจะไม่มีเวทนาเลย ทีเนี้ย หมดเวทนา มันจะเหลืออยู่สามตัวมันจะวิ่งปั๊บ ผมไม่เคยไปหรอก แต่ผมอธิบายได้ ปั๊บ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 จนสุดท้ายอ่ะ มันช้าๆลงอ่ะเหมือนคน กระตุกก่อนจะตายน่ะ นั่นแหละมันจะช้าลงมันจะเข้าภวังค์ตอนนั้นแหละเข้าไปในสัญญาตัวสุดท้ายอ่ะที่ปรากฏอยู่เพราะมันเข้าไม่ได้ไงสัญญามันเกิดดับเร็วอ่ะ ภาพไอ้มโนมันจะออกไปเกิดไง แล้วมันไม่มีกายแล้วอ่ะไม่มีเวทนามันไปไม่ถึงเวทนาน่ะไม่ไปไม่ถึงกายออกไปทางตาทางหูไม่ได้ไง มันหมดสภาพไปหมดแล้วอ่ะมันก็วิ่งอยู่ข้างในน่ะ จนมันเหมือนคนใกล้จะตายชีพจรจะจิ๊ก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 มา นั่นแหละ แล้วสักพักมันก็ค่อยช้าลงช้าลงก็หายไป นะเป็นเส้นตรง เรียบร้อยไปแล้ว นั่นแหละมันไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปไหนไม่มีใครรู้
แม่มันจะไปไหนมัน จะไปไหนถ้าแป๊บไปแล้วมันจะไปไหน
ไปไหนก็เราบังคับไม่ได้เราไม่สามารถมีใครรู้อะ ตรงนั้นอ่ะจะเกิดในกุศลเขาถึงให้สร้างกรรมดีเยอะๆไงเพราะสัญญามันจะมีแต่สัญญาดี ขัดเกลาด้วยมรรคมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆไง ภาพปรากฏต่างๆเนี่ย ที่ว่าเราเคยทำอะไรไม่ดีเนี่ยมันจะไหลออกมาหมดนะมันฝังอยู่ในจิตเรานะ มันจะออกมาปรากฏ ไปเสียบช่องไหนก็ช่องนั้นแหละเขาถึงบอกว่า ให้นึกถึง บุญกุศลที่เราทำมันนึกได้ตอนแรกอะตอนมันมีขันน่ะ พอมันขันดับไปจริงๆอะร่างกายแตกดับอะธาตุไฟแตกมันนึกไม่ได้หรอก
แม่น
จุดสุดท้ายเนี่ยเราไม่สามารถรู้ขนาดนั้นได้เลย ว่าใครจะไปตรงไหนทิศทางไหนกรรมใดที่เขาสร้างไว้อะเขาจะไปตามตรงนั้น แล้วจะมานั่งสอนกันไม่ได้อีกแล้ว แม่งก็หายกันไปแล้วก็เหมือนคนตายทั่วโลกเนี่ย พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเราที่ตายไปไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
คือบรรลุบ่พ้น แม่นบ่เจ้า
มันไม่หลุดพ้น
บรรลุบ่
ก็มันมีตัวนี้อยู่
อืม
มโนอยู่
แม่น
และไอ้ที่มันวิ่งอ่ะตามเนี่ยมโนสัญญามันก็เป็นแค่ภาพเหมือนฟิล์มอ่ะ ฟิล์มเปล่าๆเนี่ยเหมือนฉายหนังไม่มีคนดูอ่ะ ใครจะไปหัวเราะใครจะไปสนุก ใครจะไปกลัวฉายหนังผีไม่มีใครดูมันก็ฉายอยู่นั่นแหละ ก็เหมือนสัญญาเฉยๆอ่ะ ที่ไม่มีตัวเนี้ย ไอ้ตัวสนุกก็คนไปนั่งดูนั่นแหละกับเรานั่นแหละคือตัวกิเลสที่ไปนั่งดูหนังอ่ะ ชอบไอ้หนังผีหนังนั่นแหละ สัญญาก็เป็นฟิล์มมันกระทบฉากสังขารก็ตัวปรุงแต่งเคลื่อนไปเคลื่อนมาให้เราหลงนั่นแหละ
นะบรรลุบ่พ้นตัวนี้นะ
แค่นั้นเอง
อาจารย์อย่างคนที่บรรลุธรรมแล้วเวลาตายค่ะอธิบายให้ฟังหน่อย
จบแล้วเขาจบแล้วตายก็ตายไปแต่ขัน
ก็คือแค่เวทนาแล้วก็ไปเลย
มันมีแต่ขันไง
มีแต่ขันธ์
มันไม่มีตัวนี้
มันก็ไม่มีอะไร
ตัวหลงอ่ะตัวที่มันเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราของมันหายไปแล้วมันถูกทำลายไปแล้ว มันจบตั้งแต่ตอนที่มัน นี่แล้วเนี่ยมันไม่ต้องมานั่งเล่ากันว่าหลังความตายจะไปไหนคือมันจบ แล้วนี่มันไม่ไปไหนแล้วมันแต่มันเหลือขัน
ก็คือ ตายก็ตายเลย
แต่มันเหลือขันไง
เหลือแต่ขันธ์
ตอนนี้มันเหลือขันมันยังไม่หมดอายุไขอ่ะของขันน่ะ
มันจะต้องกลับมาเกิดอีก
ตัวนี้มันไม่มี
เกิด
แค่นั้นเองคนไม่เข้าใจ ก็เหลือแต่ชีวิตที่อาศัยไงก็ใช้ไปไง
แต่ก็มีเวทนาใช่ไหมคะอาจารย์
มีเอากายมันมีอยู่อ่ะ สัญญามันมีอยู่อ่ะเวทนามันมีอยู่อ่ะ
อืม
มันก็มีเวทนาแต่มันมีตัวเนี้ย ตัวมโน
ตัวมโนที่จะพาไป
ตัวกรรมตัวที่มันไปเกิดเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันไม่มีตัวบีบคั้น มันมีแต่เวทนาที่มัน เวทนาทางกาย เวทนาทางจิตเวทนาแบบทางสัญญาอารมณ์อ่ะ
ค่ะ
นามธรรมอ่ะ ตัวหยาบกับตัวละเอียดอ่ะแต่มันไม่มีตัวบีบคั้นแค่นั้นเอง ก็โมโหเหมือนเดิม โกรธเหมือนเดิม สุขเหมือนเดิมทุกข์เหมือนเดิมหิวอิ่มเหมือนเดิมหมดเลย
ก็ปิ๊กมาเหมือนเดิมอ่ะ
แต่มันไม่มีตัวนั้นเป้าหมายของพุทธะก็คือทำลายตัวนั้นผู้ยึดติด
และ
นั่นแหละไอ้ตัวเนี้ยผู้ยึดติดเนี่ย อุปทานเนี่ยพวกตัวตัณหาอุปทานเนี่ยตัวเนี้ย
เน้นตัวนี้มากเลยเน้น
เอาก็ตัวนี้คือตัวที่พุทธเจ้าท่านตรัสรู้เนาะ
ก่อนตาย ไม่ประมาท
ต้องเวลาเขาเจ็บ
ก่อนตาย
คุณจะมีสติแข็งแรงขนาดไหนตายอ่ะ คนบางคนอ่ะถึง แล้ว
ยากนะ
ตอนยังไม่ตายอ่ะตอนป่วยหนักๆใช่ไหมก็ยังเคลื่อนไหวหรือพยายามกำหนดสติไว้ใช่ไหมกำหนดเพื่อจะไม่ ไปทางอกุศลน่ะ เรียบร้อยพอฐานของกายเรียบร้อยไปอ่ะไอ้ตัวนี้มัน ไม่มีใครควบคุมมันเลยตัวนี้มันจะเร็ว มันไม่มีสติแล้ว ตอนนั้นน่ะ บางคนเขาถึงฝึกสมาธิเพื่อเข้าฌานไปเลยไง หนีหมดเลยเอาตัวนี้ไปเลยฉี่ออกไปเลย ออกไปอยู่อีกภพนึงอ่ะ ทีนี้มันก็เลย ไม่รับรู้เรื่องพวกนี้ นึกออกไหมด้วยสมาธิอ่ะไม่รับรู้ความรู้สึกอะไรเวทนามันทิ้งไปแล้ว แค่นั้นเองคนที่มีตบะแก่ๆฝึกสมาธิอ่ะ แค่นั้นเองเขาหนีแต่ตัวเนี้ย เดี๋ยวสมาธิที่ครอบมันไว้ใช่ไหมที่อยู่ภพนึงอ่ะภพของพรหมอ่ะที่มันทำสมาธิมันจะครอบไว้ปั๊บ มันจะทิ้งขันเลย กว่าจะตายเนี่ยครอบไว้ปั๊บแล้วไอ้ตัวครอบเนี่ยสมาธิตัวเนี้ย มันครอบตัวนี้ไว้นิ่ง ให้อยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วตัวนี้มันค่อยๆเสื่อมไปตัวนี้ก็ออกมาอาละวาดเหมือนเดิม มันก็ออกมาเกิดเหมือนเดิมออกมาเปลี่ยน แค่เอาอะไรไปครอบมันไปขังมันไว้เฉยๆอ่ะ
ก็เหมือนเรานั่งแล้วปวดขาเราไม่เห็นขาปวดเพราะว่าเราไปเกาะลมเราไปหลบมันอยู่ใน
เราเลยไม่เห็นความไม่เที่ยง เราเห็นแต่ทุกข์จะให้มันหายไปที่จริงขยับปั๊บนี่เห็นเลย หายปั๊บเลย ถูกไหม เราเลยไปอดทนให้มันหาย ทำไมถึงปวดขากับเส้นเลือดไง มันไหลเวียนไม่ สะดวกมันก็เกิดเหน็บชาขึ้นมา แต่ปล่อยไปสักพักที่มันหายปวดนั่นน่ะที่เขาบอกโอ้เอาชนะเวทนา ธรรมชาติมันไปไม่ได้เดี๋ยวมันดันกันเอง พอมันอัดกันแน่นๆมันจะดันพอเลือดมันไปได้ใช่ไหม มันก็จะหายไปเลยความปวดความเมื่อยความเหน็บชา เพราะว่าตอนแรกมันดันอยู่ไงเรานั่งงอนะมันนั่งอยู่นานน่ะ มันก็เป็นเส้นเลือดมันเดินไม่สะดวกไง พุทธเจ้าถึงบอกให้ยืนเดินนอนนั่งเลย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติของขันธ์นะมันไม่สามารถทนอยู่ในสภาพนั้นได้เลือดลมมันต้องเดิน รู้ไหมฮะ คนเหลือไปเอาชนะเวทนาแบบผิดๆแบบหลงผิดกันไง ก็เข้าใจว่านั่งนานๆ3 ชั่วโมงแล้วเวทนามันดับไปหายไป
สงสารตัวเอง
บางคนเนี่ยไปสร้างกองทุกข์อยู่ในเนี่ย เวทนาเนี่ยกดไว้อะ ความ นั่งสมาธิมากๆมันปวดมากมันก่อตัวเป็นก้อนทุกข์อะ ทนข้ามแล้วมันหลุดโพ่งไปเนี่ยเข้าใจว่าตัวเอง นู่นนั่นน่ะหลุดพ้นอีกนั่นน่ะ นั่นเนี่ยมันหลงกันอย่างเนี้ย
มันมีแต่น่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ถ้าตัวนี้ไม่ดับยังไงก็เกิด จะเกิดระดับไหนก็ตรงนั้นแหละ มันต้องมีปัญญานะ ถ้ามันมีปัญญาแล้วตัวเนี้ยมันวางความยึดมั่นถือมั่นใน จิตมันยกขึ้นสูงแล้วใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะไม่ไปเกิดในอบาย มันเป็นภูมิของมัน มันจะไม่เกิดในสิ่งเหล่านั้น เพราะมันละเว้นการฆ่า สัญญามันเหลือแต่สัญญาดีๆเนี่ยมันจะไม่มีวันที่จะไปในอบายภูมิอ่ะ มันทำคุณงามความดีไว้เยอะ ยังไงก็ ทุติยภูมิใช่ไหมเขาเรียกสวรรค์ใช่ไหม ตติยภูมิอะไรอย่างกับมนุษย์ มันจะไม่ไปอบายภูมิ แค่นั้นเอง ซึ่งสัญญาตัวนั้นนะมันจะมีสัญญาที่ดึงให้ตัวนี้ไปเกิดที่ดียิ่งมีกัลยาณมิตรที่เป็น สายธรรมเนี่ยมันก็ดึงไปหาแต่คนเขาถึงให้สร้างกุศลร่วมกันไง พอแต่พระอรหันต์น่ะท่านหมดเชื้อแล้วถ้าไม่ติดกรรม นะฮะ ไม่มีตัวนี้แล้ว จบแล้วมีแต่การลงที่ขันธ์ถ้าทำไม่ดีลงขันหมดเลยนะ ลงทางชีวิตหมดเลย ก็เหมือนผมเนี่ยผมเที่ยวด่าเขาเนี่ย แม่เขาก็เลยด่าผมกลับ <laughs> แต่ผมบอกว่าผมสบายแล้วนะ
สบายสบายสบายแล้วทีนี้
<laughs> ใจเป็นรู้ดอกรู้ธรรมอ่ะเป็นไง
ตั้ งลุ่มเนี่ยมันยังปักอยู่เนี่ยจะได้มันปักอยู่
เดี๋ยวคุยกัน
เออเจ้า
ปากอยู่ก็คิดเอาเองอ่ะ
เออ
คิด